สวัสดีจ้าพี่น้อง หลกกล้าจ้า หลกกล้า บ่มีน้ำ บ่ต้องเตะ วางไว้นี่ล่ะ
บรรยากาศยามแลง หลกกล้ายามแลง ลมพัดวีวี
หมู่เพิ่นแล้วเบิดละจ้า ข่อยบ่ทันแล้วอยู่
<laughs>
ข่อยยาก ถุงมือกะเหี่ย
กล้าผง กล้าอิหยัง
ถุงมือกะข้างเดียว
ซี่ล่ะ
กล้านาผงจ้า เฮ็ดไปโลด เฮ็ดนายุคโควิด
พุ้นล่ะพี่น้อง บ่ทันละแล้วอยู่ อันซุมหมู่นี้บ่ทันได้ดำ บ่ดำเอาดอก เบิดเวลาล่ะ
เอาไว้ล่ามควาย
ไว้ล่ามควาย กล้าเบิดล่ะ บรรยากาศ โอ้ ฝนสิตกแน่นอนเลยมื้อนี้ พุ้นนะ พุ้น
แหล่ปื้อ
ๆ โอ้ย บรรยากาศ
น้องเยี่ยม
มานี่กันนะ เร็ว
เยี่ยม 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 มากับน้องเยี่ยมจ้า มื้อนี้น้องเสงี่ยม
เฝ้าขนาดเลย
มานำ มาเฝ้าตลอด เยี่ยมก็มา ขอมือแน่ลูก นั่น เก่งจังเลย มาเฝ้าตลอดเด้อนี่จ้า เบิ่งแหน่พี่น้องนะ หลกกล้าอยู่กับพามาดึกบักกอกเด้อบัดนี้ เอาไปใส่ตำบักหุ่งว่าซั่น อัน เบิ่งแหน่จ้า เหลือหน่อยเดียวหนึ่งดอก เหลือครึ่งไฮ่ มันไล่ ไฮ่นี่ไล่หน่อยๆ พุ้นละจ้า ดึกบักกอก ดึกเอาบักกอก หล่นอยู่บ่ ได้สองหน่วยว่าซั่น ได้สามหน่วยจ้า บักกอก บักกอกน้อย มันบ่ทันได้สุกจ้ะ เอา ได้หน่วยสุกหน่วยหนึ่งจ้ะ จักอีหยังเหี่ย นี่จ้า หน่วยสุกหน่วยเดียว บักกอกน้อยๆ ได้ส่ำนี่หนึ่งจ้า สุกหน่วยเดียวพี่น้อง
การมัด มาเบิ่งขั้นตอนการเตะกล้า การมัดกล้า วิถีอีสานบ้านเฮา กว่าสิได้กินข้าวก็จั่งซี้ล่ะ
บุ้ย สั่นเอาเป็นเอาตาย
ผู้ไทยก็สิไปหลกคือกันเด้อ
หญ้าหลาย
บ่แม่นบ่เฮ็ดเด้อนี่เด้อ ฝนตก ฝนตก
ฝนตกล่ะพี่น้อง มัดกล้าจ้า โอ้ย ตอกกะอิ่วยาก ฝนกะตก เสียงฝนเห่อๆ เลย ฝนตกแล้วจ้า ได้ละมัดหนึ่ง สิปิดคลิปก่อนเด้อบัดนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปหน้าอีกต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ